สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน ดาเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็หนาวตามเดิมจ้ะ ดาก็สิพา จ้าเพื่อนๆจ้า ชาของนางก็เสร็จแล้วเด้อจ้า ชาจาก Red Clover เนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน ดาเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็หนาวตามเดิมจ้ะ ดาก็สิพามาเลาะเบิ่งสวนรอบบ้านอีกจ้า ว่าดาสิพ้อสมุนไพรอีหยังที่จะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆฮู้เนาะจ้ะเนาะ ขอโทษเด้อจ้า เสียงรถแล่นผ่านจ้ะ หนาวจ้ะ มื้อนี้อากาศหนาว แต่ว่าบ่ท้อ บ่ท้อ เดี๋ยวจะหาสาระดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับรู้ได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ ตามดามาเลยจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า หลังจากพาเพื่อนๆไปข้างนอกแล้วหนาวหนาวแม่จ้าเพื่อนๆ ก็บ่ได้หยังหลาย แต่ว่าพอดีโชคดีดามีสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ดาเก็บไว้แล้ว นี่จ้าเพื่อนๆจ้า เนี่ย Red Clover จ้าเพื่อนๆจ้า อันนี้เป็นอันฮอร์โมนที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงเด้อจ้า ดาตากแห้งไว้แล้วจ้านี่ Red Clover เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวดาจะมาเฮ็ดชา Red Clover Red Clover นี่เป็นสมุนไพรที่เหมาะสมกับผู้หญิง เพราะว่ามันเป็นการปรับฮอร์โมน เป็นการบำรุงผิวพรรณนำจ้า เดี๋ยวเรามากินชา Red Clover ดื่มชา รสชาติจะเป็นจั่งใด เล่าเรื่องสรรพคุณ เดี๋ยวนางจะมาเว้าทีหลังเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้นางไปต้มชาก่อนจ้ะ เพื่อจะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ แล้วนางก็อยากขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ ที่เข้ามาเยี่ยมมาชม มาเอาความรู้ มาเอาสาระ มาเอาประสบการณ์ของดาเนาะจ้ะ แล้วก็เอาไปปรับปรุงใช้เด้อจ้ะ คันแม่นจะเข้ากับคนใดได้ แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อจ้ะ ต้องมีความระมัดระวังในการใช้สมุนไพรทุกชนิด ใช้ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจก็ขอให้ปรึกษาแพทย์ ปรึกษาหมอ ให้เพิ่นแนะนำเด้อจ้ะ โดยเฉพาะหากคุณมีโรคประจำตัวนี่คุณต้องระวังเป็นพิเศษเด้อจ้ะ เดี๋ยวดาจะต้มชาละจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาจ้า โอเคจ้า กะเหมือนเดิม เหมือนเดิมคือเก่าเนาะจ้ะ กะล้าง Red Clover ให้สะอาดเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า ล้างให้สะอาดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นจะลอยน้ำแบบนี้เด้อจ้ะ กดลงไปจักหน่อย แต่ว่าเพิ่นก็บ่สกปรกดอกจ้ะ เพราะว่าดาไปเก็บมาให้เพิ่นสะอาดสะอาด แล้วก็เหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆจ้า น้ำสองถ้วยเนาะจ้ะ น้ำสองถ้วย ต้มไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ต้มไปเลย อันนี้ก็คือกันกับสมุนไพรอื่นๆเด้อจ้ะ หากเพื่อนๆมักรสหวานก็ให้เพื่อนๆเติมน้ำตาลเด้อจ้ะ ปิดฝาหม้อเลยจ้าเพื่อนๆจ้า ดาใส่ไฟแฮงเพื่อว่าจะได้เร่งให้เร็วๆเนาะ จะได้เสร็จเร็วๆจ้าในการทำวิดีโอ แล้วก็อันนี้เอาสะเด็ดน้ำไว้จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเฮาไปบอกถึงสรรพคุณของ Red Clover จ้า เป็นฮอร์โมนจ้า เป็นฮอร์โมนสำหรับผู้หญิงเฮาบำรุงเลือดบำรุงลมจ้า จะดีหลาย ก็เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับ White Clover แต่ว่าตัวนี้เพิ่นจะมีสรรพคุณสูงกว่ากันเนาะจ้ะเนาะ ดาเก็บสมุนไพรไปเยอะเลยจ้า ดาเป็นมักไอ้คนที่มักสนใจศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เราก็ทาให้น้ำเดือดก่อนจ้ะ แล้วเรามาเบิ่งอีกทีนึงเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า โอเคจ้าเพื่อนๆจ้า น้ำดาก็เดือดแล้วเนาะจ้า น้ำดาก็เดือดแล้วจ้า เดือด <laughs> เดี๋ยวดาก็จะชงชาแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวดาหันกล้องมาเนาะจ้าเนาะ เนี่ยจ้า หม้อเด่นดุบๆเลยจ้า ดาก็สิเอา Red Clover ใส่ไปในอันหม้อก่อนนะจ้า เติมน้ำร้อนจ้าเพื่อนๆจ้า เติมน้ำร้อน แค่นี้ก็เป็นการเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวดาเอาช้อนมากดลงเนาะจ้า จะเห็นเลยจ้าเพื่อนๆจ้า สีจะออกมาเลยจ้า เนี่ยคันเป็นดอกสดสีเพิ่นจะแดงเด้อจ้า แต่ว่านี่เพราะว่าเพิ่นเป็นดอกแห้ง สีจะออกมาแบบนี้จ้า จะบ่แดง อันนี้จะเป็นสมุนไพรที่ดีหลายเด้อจ้า สำหรับคนที่ไอ้วัยหมด แบบว่าวัยทองเนาะจ้า ต้องใช้คำว่าวัยทองจ้า เป็นไอ้สมุนไพรที่ดีเลิศสำหรับ จ้าเพื่อนๆจ้า ชาของนางก็เสร็จแล้วเด้อจ้า ชาจาก Red Clover เนาะจ้าเนาะ ไอ้ละนางก็จะดื่มให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้าเนาะ รสชาติก็จะเหมือนกับสมุนไพรทั่วไปเด้อจ้า จะบ่มีรสขม รสเปรี้ยว รสฟืน หรือว่ารสอิหยัง ก็จะเป็นรสสมุนไพรธรรมชาติ แล้วก็สรรพคุณเนาะจ้า ต้องเน้นเน้นเน้นระหว่างของไอ้ผู้หญิงในช่วงเดียวกันกับวัยของดาเนาะจ้า คือวัยทองเนาะ ก็สิช่วยปรับฮอร์โมนเด้อจ้า ช่วยปรับฮอร์โมนของเฮาให้อยู่ระดับที่ปกติ บ่สูงบ่ต่ำ เฮ็ดให้อารมณ์ของเฮาอยู่ในปกติ เพราะว่าก็ฮู้ๆกันว่าผู้หญิงวัยทองนี่จะอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงแม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เขาจะว่าเนาะ ของวัยทองเนาะจ้า แต่ว่าไอ้สมุนไพร Red Clover ก็จะช่วยไอ้คล้ายๆกับว่าปรับฮอร์โมนของเฮาให้อยู่ระดับปกติ เฮาก็จะได้บ่รู้สึกหงุดหงิด หรือว่ามีอาการกระสับกระส่าย เพราะว่าผู้หญิงวัยทองนี่เขาบอกว่ากลางคืนนอนหลับจะเหงื่อออกหลาย หรือว่าอันสิกระสับกระส่าย นอนทุรนทุราย อันประมาณนี้ แต่ว่าไอ้ Red Clover นี่สิช่วยไอ้ปรับฮอร์โมน แล้วจะบ่มีอาการเหล่านั้นเนาะจ้า ก็สิให้อยู่กับไอ้คล้ายๆกับว่าเฮาก็จะอารมณ์ปกติกว่าเก่า ร่างกายของเฮาก็จะปกติเนาะจ้า แล้วก็มีวิตามินหลายอย่างนำจ้ะเพื่อนๆจ้า แต่ว่าเดี๋ยวตอนอื่นนางว่าขอบอกถึงว่าการกิน Red Clover นี่ก็กินได้เทิงสดหรือว่าเทิงแห้งหรือจ้ะแล้วก็กินได้เทิงใบอ่อนใบสดนี่เฮาสามารถเอามาใส่สลัดได้จ้ะดอกอ่อนดอกสดๆนี่ก็เอามาสามารถใส่สลัดหรือว่าอาหารอีหยังที่เฮาใส่ผักเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สามารถเอาลงไปได้ หรือว่าหากเฮาต้องการสีสันให้สวยงามเฮาก็ใส่ให้เป็นประดับจานไปเลยก็ได้จ้ะประดับจานก็ได้กินก็ได้เนาะจ้ะประมาณนี้เราดอกเพิ่นนั่นนะถ้ามันดอกแก่แล้วเฮาก็สามารถเอามาเฮ็ดชาได้รากคือกันรากเฮาก็สามารถเอามาล้างให้สะอาดตากให้แห้งแล้วก็เฮ็ดเป็นชาชงดื่มเด้อจ้ะ ไอ้นั่นก็คือวิธีการกินของเพิ่นเนาะจ้ะแล้ววิตามินของเพิ่นก็มีหลายอย่างเนาะจ้ะวิตามินของเพิ่นมีหลายอย่างอย่างจะเว้าถึงนี่ก็มีวิตามินซีเด้อจ้ะวิตามินซีสูง วิตามิน B สูง แล้วก็มีแคลเซียม มีโครเมียม แล้วก็มีแมกนีเซียม มีแมงกานีสจ้ะแล้วก็มีฟอสฟอรัสแล้วก็มีไนโตรเจนค่ะแล้วก็ ก็คือว่าก็สิซอยหลายๆอย่างที่นางก็ต้องอ่านเนี่ยเพราะว่านางก็บ่แม่นว่าจะจำได้ทุกอย่างตรงนี้ก็ต้องยอมรับเนาะจ้ะก็สิซอยในการบำรุงกระดูกเด้อจ้ะแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระเฮ็ดให้ คล้ายๆกับป้องกันที่จะให้เฮาเป็นมะเร็งเนาะจ้ะก็สิซอยควบคุมตรงนั้น แล้วก็ คันแม่นเพื่อนๆอยากลองเบิ่งก็ลองเด้อจ้ะแต่ว่าคันแม่นเฮามีโรคประจำตัวหรือว่าเฮาต้องกินยาขอให้เพื่อนๆปรึกษากับแพทย์กับหมอซะก่อนหมอประจำตัวเนาะจ้ะว่าจะลองทานนี่จะปลอดภัยบ่แล้วก็ต้องเก็บให้ถูกนำเด้อจ้ะบ่แม่นว่าไปเก็บผิดดอกผิดชนิดแล้วก็กินแล้วก็อาจจะเป็นพิษเป็นภัยเนาะจ้ะ เราก็ ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนรักษาสุขภาพให้ดีเด้อจ้ะโดยเฉพาะวัยทอง <laughs> กินดีอยู่ดีมีสุขกันทุกๆคนเด้อจ้ะแล้วก็ ขอให้รักษาสุขภาพอนามัยให้ดี รักษาสุขภาพให้ดี แล้วก็ออกกำลังกาย กินอยู่ให้อันถูกต้องตามหลักอนามัยเนาะจ้ะก็จะได้มีสุขภาพที่ดี และนางก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนเด้อจ้ะขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนจ้ะที่มาให้กำลังใจมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อว่านางจะได้เฮ็ดวิดีโอดีๆต่อไปเนาะจ้ะก็จะได้เอาความรู้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้โดยเฉพาะสมุนไพรผักป่ากินได้จากรอบๆบ้านอยู่ในเขตอเมริกาเนาะจ้ะก็จะมีได้หลายอย่างที่คล้ายๆกับเฮามีอยู่เมืองไทยเพราะฉะนั้นเฮาก็เอาไปประยุกต์ใส่ให้ได้ แต่ว่าก็อย่าลืมสิใส่อีหยังก็ต้องใส่แบบระมัดระวังเด้อจ้ะแล้วนางก็ขอจบคลิปวิดีโอซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะก็ขอบพระคุณเพื่อนๆหลายๆอีกครั้งหนึ่งจ้ะขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี มีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาได้เฮ็ดคลิปวิดีโอต่อไปจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย